สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Redmi Note 10S ซึ่งมันคือรุ่นปรับประสิทธิภาพและก็ปรับเรื่องของกล้องจากทางของ Redmi Note 10 ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านั้น ปรับเยอะแค่ไหน แล้วก็เล่นเกมมันดีขึ้นหรือไม่ เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้ครับ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับของ Redmi Note 10S นะฮะตัวนี้ก็แน่นอนว่าข้างในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย1นะฮะ ตัวเครื่องก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ2ก็จะเป็นกล่องยักษ์อันนี้นะครับ กล่องยักษ์เลยนะฮะ ภายในกล่องยักษ์อันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์เสริมที่จำเป็นนะครับ เช่น เคสนะฮะแล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ ก็เนี่ยครับมันก็จะแกะยากนิดนึงเพราะว่ามันแน่นนะฮะจะมีนี่ครับเข็มจิ้มซิมนะให้1อันนะครับ มีคู่มือ และแน่นอนครับมันก็ต้องมีเคสมาให้อยู่แล้วครับแบบนี้ ส่วนที่ชาร์จนะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือกำลังอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะนี่คือที่ชาร์จของมันนะครับ แล้วก็เป็นขั้วส้มด้วยนะฮะวางไว้ อันนี้เป็นสาย USB นะครับ ก็ จะประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นเองครับเนี่ยครับ ก็จะมี หน้าตากล่องเครื่อง แล้วก็ safety แล้วก็ใบคู่มือต่างๆเนี่ยอยู่ครบพร้อมกับเคส1อันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบ บางคนบอกว่าเอ้ยไม่มีหูฟังไม่เป็นไรครับ มีไปหาซื้อหูฟังได้ของมันเองครับ สำหรับเรื่องรูปร่างหน้าตานะครับของ Redmi Note 10S นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้เลยนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.43 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับกล้องหน้าที่มี รูอยู่ตรงกลางแบบนี้เช่นเคย Earpiece นะครับ ก็คือลำโพงสำหรับสนทนานั้นก็อยู่ด้านบนเช่นเดียวกันครับ ด้านบนกล้องแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องด้านข้างกันนะครับ ถ้าคุณได้รับชมรีวิวของ Redmi ทั้ง2รุ่นไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะสังเกตว่าขอบตัวนี้นั้นจะบางกว่า แล้วก็ดูเพรียวกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีถาดใส่ซิมที่แตกต่างจากรุ่น 5G นะครับ นั่นก็คือเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น 1 สล็อต 2 สล็อต และ 3 สล็อตแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นนี้ครับ มีลำโพงมาให้ขนาดใหญ่เลย แล้วก็มี IR Blaster พร้อมกับไมโครโฟนนะครับ ส่วนฝั่ง ซ้ายมือ ขออภัยฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มปรับระดับเสียงพร้อมกับ ปุ่ม power ที่เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือ แต่ครั้งนี้มันตื้นกว่าแบบชัดเจนมากนะครับ อาจจะมองยากสักนิดหนึ่ง แต่มันก็ใช้งานได้ดี capture หน้าจอ 2 ปุ่มนี้เช่นเดียวกัน ลดระดับเสียงและ power ด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับลำโพงตัวเครื่องตัวหลัก มี USB Type C มีช่องเสียบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมองเป็นแบบนอนๆแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันเป็น gloss นะครับ มันก็จะเงาแต่เงาจนกระทั่งว่าผมจะต้องเอาผ้ามาเช็ดเพื่อให้มันสะอาดขึ้นนะครับ โดยสเปคกล้องของมันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าเป็นอย่างไร โดยมีกล้องทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มี LED flash มาให้พร้อมกับ laser focus ซึ่ง มีขนาดเป็นขั้นติ่งแมวอย่างนี้นะครับ โอเค เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการแสดงผลของวิดีโอและภาพตัวอย่างนั้นเป็นอย่างไรครับ ทางด้านระบบปฏิบัติการนะครับ ก็ใช้ MIUI เวอร์ชัน12.5 แล้วนี่ก็คืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มือถือของ Redmi ที่ได้ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดบนพื้นฐาน Android 11 นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานแบบนี้ได้นะครับ ก็คือปัดไปปัดมา แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดแอปแบบ Recent นะครับ กดค้างไว้อย่างเงี้ยครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2หน้าจอนะครับ ก็คือ แบ่งจอกับแบบลอยนะครับ อันนี้เป็นแบบแบ่งจอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าใช้งานง่าย แล้วก็ยังมีเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ เอาง่ายว่าความคลีนของตัว 12.5 นะครับ มันคลีนมากจนกระทั่งว่าลบโปรแกรมบางอย่างออกไปเลยนะครับ ก็ทำให้ระบบการนั้นลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็มีเสียงต่างๆที่เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างดี ส่วนการปัด จากบนลงมาล่างก็ยังเป็น notification พร้อมกับ Quick Setting แบบนี้นะครับ ก็ยังมีเครื่องมือมาให้ค่อนข้างครบ แล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าไปสู่หน้า Setting ได้นะครับ ซึ่งหน้า Setting ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ โดยตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 12.5.50 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Security Patch ก็คือเดือนเมษายน 2021 นั่นเองครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะปรับเรื่องของโหมดป้องกัน ภาพไหวนี้ได้นะครับ ก็คือกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีหน้าจอที่ชัดมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเลือกโทนสี นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการหมุนจออัตโนมัติเนี่ยเราสามารถตั้งจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Security คือสแกนลายนิ้วมือด้านข้าง แล้วก็สแกนใบหน้าเช่นเดียวกัน มี SOS ด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันความเป็นส่วนตัวนะครับ ว่ามีการขอ permission อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ แล้วก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่อย่างนี้นั่นเองนะครับ คุณสมบัติต่างๆ ก็เรียกได้ว่ามาค่อนข้างครบเลยนะครับ จนเรียกได้ว่าที่จริงอ่ะ ตัวนี้คือเป็นการพัฒนาให้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองครับ ในเรื่องของสเปคกล้องนะครับ กล้องของ Redmi Note 10S นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องที่ 2 8 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ แล้วก็ 2 ล้านพิกเซลอีก 2 ตัวนะครับ เป็นเลนส์ Depth แล้วก็เลนส์ macro ส่วนกล้องหน้านั้นก็อัปเกรดมาจากรุ่นของ Redmi Note 10 นะครับ มาที่ 13 ล้านพิกเซลครับ ส่วนในเรื่องของลูกเล่นกล้องนั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวเวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มาพร้อมกับโหมดที่สามารถปรับรูปแบบของวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งได้นะครับสำหรับโหมด Pro โหมดวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ความละเอียด 4K นะครับ แล้วก็ยังมีโหมดภาพนิ่งที่มี AI มาให้ โหมดบุคคลที่จะสามารถปรับฟิลเตอร์ ปรับความฟรุ้งฟริ้งได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดช่วยถ่ายภาพกลางคืน โหมดพาโนรามา การถ่ายเอกสาร การถ่ายวิดีโอสั้นนะครับ ก็เรียกมาครบเลยนะครับ เราสามารถที่จะกดให้ดูเป็นรูปแบบแบบนี้ได้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ ทีนี้หลายคนก็มาสงสัยว่าแล้วเรื่องของการซูมนั้นเป็นอย่างไร สำหรับในเรื่องของการซูมนะครับ เราสามารถถ่ายได้ทั้งภาพมุมกว้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายแบบกด 2K นะครับ 2x 4x 6x 8x 10x อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดที่กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบของการถ่ายภาพ เช่นมาโคร หรือจะเป็นการถ่ายภาพต่อเนื่องการละลายฉากหลังอะไรเงี้ย สามารถทำได้นะครับ ส่วนวิดีโอนะครับ เราก็สามารถที่จะกดแล้วก็ถ่ายได้นะครับ โดยเลนส์หลักเนี่ยสามารถซูมได้สูงสุดถึง 6 เท่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปเลือกเป็นเลนส์ Ultra Wide ขึ้นมาล่ะ มันจะไม่ได้ซูมต่อเนื่องกันนะครับ คือมันซูมอยู่แค่ 2 เท่าปุ๊บ แล้วมันก็หยุดไปแบบนี้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ของกล้องหน้ากันดีกว่าครับว่ากล้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไร สำหรับเรื่องลูกเล่นของ Redmi Note 10S นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าก็จะมี AI นะครับ มี HDR ซึ่งสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายด้วยฝ่ามือ แล้วก็เป็นกริป รวมถึงการทำกรอบภาพยนตร์แถมตั้งเวลาได้ ทีนี้วิดีโอนะครับยังสามารถที่จะถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080 แล้วก็ยังมีโหมดบุคคลที่สามารถปรับละลายหลังได้นะครับ แล้วก็มีความฟรุ้งฟริ้งมาให้พร้อมกับฟิลเตอร์มาให้นะครับ ส่วนรูปแบบของภาพอื่นๆนะครับ ก็จะใช้ได้แค่พาโนรามาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพกันดีกว่าครับว่า Redmi Note 10S ภาพออกมาจะเป็นอย่างไร
ส่วนในเรื่องของตัวอย่างภาพนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การถ่ายภาพปกติตั้งแต่ระยะ 0.6 นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีเลนส์มุมกว้างให้ด้วยนะครับ มันก็สามารถที่จะซูมได้ 2 4 6 8 10 จนถึงระยะที่ 10 นั่นก็คือระยะสูงสุดของมันนะครับ เรียกได้ว่าภาพที่ออกมาก็ถือว่าทำได้ดี แต่สังเกตว่าพอยิ่งซูมเข้าใกล้เนี่ย ภาพมันก็สว่างขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นการปรับของซอฟต์แวร์ ส่วนในเรื่องของสภาพแสงน้อยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ระหว่าง Night Mode กับไม่ Night Mode นั้นก็จะมีความแตกต่างกัน และยังสามารถที่จะใช้เลนส์มุมกว้างถ่ายกลางคืนได้ด้วย และการถ่ายภาพอาหารนะครับ หรือการถ่ายใกล้นั้น ก็ยังมีเลนส์ปกติและเลนส์ macro มาให้ ซึ่งเก็บรายละเอียดของสีสันอาหารได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะถ้าเป็นเลนส์ macro นะครับ แทบไม่ต้องเข้าใกล้ วัตถุมากมายนะครับ มันก็สามารถละลายหลังให้คุณโดยอัตโนมัติ ส่วนกล้องหน้าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ก็ ให้ภาพที่ค่อนข้างสีสันคมชัดและสวยงาม
ส่วนอันนี้คือการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายสุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมเข้าได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีการต่อเลนส์นะครับ ก็จะซูมได้สูงสุดถึง 2 เท่าด้วยกันครับ สำหรับวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะซูมแบบนี้ได้นะครับ ได้สูงสุดถึง 6 เท่าด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นสภาพแสงปกตินะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวครับ
อันนี้เป็นวิดีโอนะครับจากกล้องหน้าของ Redmi Note 10S นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แสงอาจจะค่อนข้างมากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมติเราหันแสงไปที่ตรงข้ามกับแสงนั้นหน้าผมก็จะผ่องขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวของ filter effect แต่ว่ามันไม่มีละลายหลังมาให้ถือว่าน่าเสียดาย
แต่ในกรณีที่เราถอดแมสออกอย่างเช่นตอนนี้ก็คืออยู่ในบ้านนะครับ ก็จะสังเกตว่าสีสันของภาพนั้นก็จะมีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็ background ด้านหลังนั้นก็จะไม่มีแสงมากเหมือนกับเมื่อกี้นี้ที่เราถ่ายข้างนอกครับ
อันนี้เป็นการทดสอบกล้องหน้านะครับของ Redmi Note 10S นะครับ ภาพออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ คือต้องใช้ไฟช่วยถึงจะสว่างแล้วก็มองเห็นในลักษณะแบบนี้ครับ สำหรับในเรื่องของสเปคนะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือแรมนั้นในเวอร์ชันไทยจะเป็นแรม8 กิกเท่านั้นนะครับ ส่วนสเปคที่เหลือก็ตามนี้หมดนะครับ ภาพรวมจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่การทดสอบ benchmark เลยครับ
ส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ก็เราได้ test 2โปรแกรมนั่นก็คือ 1 AnTuTu นะครับทำได้อยู่ที่ 323,274 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นใช้ได้เลยทีเดียวครับ สำหรับ Geekbench 5 นะครับ Single Core ทำได้อยู่ที่ 514 คะแนน แล้วก็ Multi Core ทำได้อยู่ที่ 1,646 คะแนนครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาลองเล่นเกมกันนะครับ ซึ่ง เกมที่เราจะเล่นมีทั้งหมด 2 เกมนะครับ เกมแรกเนี่ยก็คือเกมของ Asphalt 9 Legend นะครับ ก็คือเกมนี้นั่นเองครับ ภาพในการตอบสนองของ Redmi Note 10S นะครับ ก็ยังคงตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าจอนั้นจะเป็นแค่ 60 frame rate เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็น 90 เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ยังคงตอบสนองได้ค่อนข้างโอเคใช้ได้เลยทีเดียวครับ แต่ว่าถ้าสามารถเล่นเกมหนักๆอย่างเช่นพวกเกม Genshin Impact ได้ไหมในสเปคนี้ผมคิดว่าได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องทำใจในเรื่องของการกระตุกนิดนึงนะครับ ก็สังเกตว่ามันมีภาพที่ช้าๆอยู่บ้างครับ
ส่วนเกมที่เหลือนะครับได้แก่ Cookie Run นะครับก็ยังตอบสนองได้โอเคนะครับ ปุ่มกดต่างๆนั้นยังโอเค แล้วก็ยังตอบสนองได้ดี แต่ว่าอีกเกมหนึ่งนะครับก็คือเกม Genshin Impact นั้นผมคิดว่าถ้าแรมมันเป็น8กิกจริงในเวอร์ชันที่ขายจริงนะครับ การทำงานระหว่างอัดหน้าจอแล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนี่ย มันจะทำได้ดีกว่านี้ครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ
ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับมือถือรุ่นนี้ก็รองรับ 4G LTE Wi-Fi AC แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ GPS ที่สามารถบอกพิกัดแล้วก็นำทางได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ การทดสอบ Speed Test ของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบ Speed Test 4G นะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ยังไม่รองรับ 5G นั่นเองครับ มันก็จะออกมาโดยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าความเร็วนั้น มาตรฐานของ 4G นั่นเองครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะต่อ Wi-Fi แล้วก็สามารถทำความเร็วได้สูงกว่านี้ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ของคุณนั่นเองครับ
สำหรับเรื่องแบตเตอรี่นะครับ Redmi Note 10S ก็ให้กำลังมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมากนะครับ แล้วเมื่อผมลองใช้งานอันนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้งานแบบเต็มที่นะครับ แต่ว่าก็มีเล่นกล้องเล่นเกมอะไรไปบ้างนะครับ ก็เพราะว่าแบตเตอรี่นั้นค่อนข้างที่จะมีอัตราการสิ้นเปลืองที่น้อยมาก ก็จะสอดคล้องกับผลการทดลองแบตเตอรี่ที่กำลังจะได้รับชมจาก PC Mark แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบว่า เอ้ย มันมีตัวประหยัดพลังงานตั้งเวลาเปิดปิด แล้วก็ยังมีกราฟที่บอกว่า เอ้ย มีการกินอะไรไปบ้างนะครับ พร้อมกับ setting ตรงนี้ ที่เราสามารถช่วยทำให้เครื่องนั้นประหยัดไฟได้มากขึ้นนั่นเองครับ
สำหรับในการทดลอง ประสิทธิภาพแบตเตอรี่ผ่าน PC Mark นะครับ ก็ ตัว Redmi Note 10S ก็ทำได้อยู่ที่ 14 ชั่วโมง 48 นาที ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนานใช้ได้เลยทีเดียวครับ ส่วนในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ก็แน่นอนว่าปลั๊กที่ให้นะครับ ก็จะเป็นกำลัง 3.3 วัตต์พร้อมกับสายแบบนี้นะครับ ก็คือหัวส้มนั่นเองนะครับ พอเราเสียบเข้าไปในเครื่องนะครับ ก็จะพบว่ากำลังชาร์จของมันนั้นสามารถเข้าสู่ระบบของ Mi Turbo Charge นะครับ หรือกำลังสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่สามารถชาร์จไฟได้เร็วมากครับ
สรุปแล้วนะครับในการปรับปรุงของมันก็คือเปลี่ยนขุมพลัง แล้วก็เพิ่มแรมให้มากขึ้นทำให้สามารถที่จะตอบสนองในการเล่นเกม แล้วก็ทำงานแบบ multitask ได้ค่อนข้างดีมากขึ้นนะครับ แต่ยังคงดีไซน์รูปลักษณ์หน้าตายังเหมือนกับรุ่นเดิม แต่ได้ระบบปฏิบัติการ Android 11 พร้อมกับ MIUI เวอร์ชัน12.5 ใหม่ล่าสุดที่เรียกว่าลื่นไหลมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนมากนะครับ ก็มีหน้าตาที่สวยงามแบบนี้ ราคาของมันจะเป็นมิตรหรือไม่มารับชมต่อเลยครับ
ส่วนราคาก็เป็นไปตามนี้เลยครับ นั่นก็คือ 7,499 บาท และมีให้เลือกความจุเดียวคือ RAM 8 ROM 128 กิกนะครับ เริ่มวางจำหน่ายนะครับ 27 พฤษภาคมนี้นะครับ ตามช่องทางของ Mi Store และออนไลน์เท่านั้นนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณเสี่ยวมี่ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อมือถือรุ่นนี้มาให้เราได้ทดลองกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนี้รวมถึงใน facebook.com/biglive เช่นเดียวกันนะครับ